สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ 7 สิงหาคม พศ 2564เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมื้อนี้นะครับก็สิเอาตัวเลขนะครับมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมคือเก่านะครับผมสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะครับมื้อนี้นะครับได้ตัวเลขมาโดยบังเอิญนะครับได้ย่างมาทำธุระอยู่บ้านเจ๊แดงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เห็นเพิ่นกำลังเลือกลอตเตอรี่อยู่ นะครับก็เลยเข้าไปสอบถามนะครับก็ได้ตัวเลขมา เห็นว่ามันบ่หลายโตนะครับพี่น้องมันชุดเดียวก็เลยอยากเอามาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ตอนนี้เจ๊แดงเพิ่นเลือกลอตเตอรี่อยู่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
เบิกความลับหวยคนอุบลมาแล้ว แต่ไม่ได้ลงคลิปคนถามหาเยอะที่สุดหวยคนอุบล
หวยคนอุบลบ่ครับ
แมนสูตรหนึ่งล่างตัวเดียวศูนย์เจ็ดฟันธงบอกที่นี่ที่เดียว
อ่าบอกที่นี่ที่เดียวนะครับพี่น้อง
ฟันธงศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ครับ
บอกไว้ก่อน แต่ว่าตัวอื่นนี่อุบไว้ก่อน
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิลงคลิปให้เพิ่นอีกจักมือสองมือละเพิ่นว่าให้หาหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน
ครับ ครับ
ก็เลยจองไว้นี่ศูนย์เจ็ด
ใช่ครับ
อ่า
เจ๊แดง
อืม
จองไว้ศูนย์เจ็ดเนี่ย
เพิ่นสร้างเบิด
จองไว้หมดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ
ศูนย์เจ็ดจองไว้
07 อ้าวมันคือมาแต่ตัวเก่าแท้ครับ
อืม
ปีเจ็ดมันมาเด้
จักแล้ว
ครับ07 นะครับ
คันปล่อยลงนี่ คนแถวบ้านเพิ่นหมู่พวกเพิ่นนี่ เขาอันนั้นเบิด
อัน
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ออกบ่
ครับ
ออกคลิปออกหยังแต่ว่าเป็นเลขเพิ่นคนแถวบ้านเพิ่นนี่บ่มีขาย
อืมจ้ะ
คันเพิ่นออกคลิปเอ้ยคันเพิ่นบอกหมู่นะ
ครับ ครับ
นี่ศูนย์เจ็ดได้เท่านี้หนึ่งอันปีกบ่เอา
ครับ
มีอยู่มันปีก ปีกหลาย
ปีกบ่เอาขี้คร้านตรวจ
ครับ
แต่นี่ก็
เจ็ดศูนย์บ่กลับบ่
ตรวจหลายแล้ว
บ่กลับบ่ครับ
กลับไปบ่เจ๊แดง
บ่เพิ่นบ่ให้กลับ อืม
เพิ่นบ่ให้กลับเนาะครับเนาะ
ตัวเดียวเลยบ่ต้องกลับเลขเพิ่
อืม
เพิ่นให้ไปบ่ต้องกลับเลย
นตรงตรงทุกตรงตรงทุกงวดเลยสิบแปดงวดแล้ว
ครับผม
เออล่างตัวเดียวฟันธงนี่
อืม
ครับ
แต่ว่ามันบ่เข้ากับเจ้าอื่นดอกงวดก่อนก็บ่เข้ากับเจ้าอื่นคือกันหกเก้านะ
ครับ งวดก่อนเพิ่นให้
อืมอืม
เออ
69เนาะครับบ่เข้ากับเจ้าอื่น
แม่น
อืมแม่น
มีมีเข้าอยู่
อืม ครับ
ส่วนมากสิถือหกหนึ่งกันแม่นบ่งวดที่แล้วนะ
ครับ
จ้า
แต่ว่าหกเก้านี่ว่าคนนั่นคนนั่น
คนสิถึงหกหนึ่งหลาย
ครับ
คนโคราชหรือว่า เออคนโคราชนั่นเพิ่นให้หกหกเก้าบนบ่เออแม่นอยู่
ครับ
มันออก มันออกล่าง อันนี้ของเพิ่นนี่ล่างตัวเดียวแขนแขนฟันธงตัวเดียวเลยหกเก้างวดก่อน
ครับ
งวดนี้ศูนย์เจ็ดนี่ จองลอตเตอรี่ไว้แต่เพิ่นโทรคุยกับเพิ่นเพิ่นบอกว่าอย่าฟ้าวลงคลิปเจ๊แดงว่าซั่น
อ้าว คันผมลงได้บ่ครับ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เอาลอตเตอรี่ออกแล้วเพิ่นซื้อแล้วป่านนี้
ครับ
ลอตเตอรี่ออกมื้อใดแดง
วันจันทร์ค่ะ
บ่ลอตเตอรี่ออกมื้อใด
อันที่ออกขายเนี่ยครับผม
ที่ออกขายนี่นะ
ที่ออกมาวางแผงเนี่ยครับ
หรือเพิ่งมามื้อนี้บ่
เพิ่งมาวันแรกค่ะ ให้เจ๊แดงเจิมให้เลยค่ะ
บ่ทั่วประเทศไหม
โอ้โฮนะครับ มามื้อแรก
ใช่ค่ะ
ออกมื้อนี้มื้อแรกบ่
ใช่ค่ะ เขามาตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าออกวันนี้ผู้ค้าคือ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เดินสายออกขายวันแรก
เว้าง่ายเริ่มขายมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่า
เออเอาลงไป
ครับผม
ลงไปก่อนโลด
เพราะว่า ลอตเตอรี่ตัวนี้นี่
ครับ
เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิลง
เอามาให้เจ๊แดงโดยตรง
เดี๋ยวมื้ออื่นยังสิลง
ครับ ครับ
บัดนี้เลขปู่อันนั้นศูนย์สองสองสองศูนย์เลขปู่อัน
คัดมาให้เจ๊แดงโดยตรงนะ
ครับ
เลขปู่อันนั้นสองศูนย์ดังบ่แต่ดังบ่
ค่ะ
เลขดัง
เขาเอาเขาสีดังสองศูนย์แห้งเลย
นะ
ค่ะ
อัน
ดังมาจากไสยันปู่สามแปดนั่นแหละนี่นี่นี่ปู่
เลขผู้ใดครับนี่
นี่มือมือเศร้า
สามแปด
อ๋อ
นี่แม่แตนไปขายนี่ถ้าบอก
ปู่สามแปด
ครับ
ถ้าแบบว่า คือว่าให้เจ๊แดงเพิ่นเปิดซิมให้
ครับ
เพิ่นก็มันเข้ากับเลขเล่าพร้อมก็เลยมาเว้าสู่เจ๊แดงฟัง
ที่จริงสองศูนย์จองไว้
อ๋อครับผม
สองศูนย์แล้วจองเลยหลังจากหวยออกวันแรกนะเจ๊แดงเขาสั่งเลยนะ
กับศูนย์เจ็ดจองไว้
ครับผม
นี่
ว่าปู่
บัดนี้ บัดนี้ก็เลยว่ามันมันมันมาเข้าสเต็ปอันสองศูนย์
ครับ
ก็เลยบอกเจ๊แดงไว้ค่ะ
ครับผม
บัดทามันเข้ากัน มันเพราะมันเข้ากับเลขเจ๊แดงเด้
ครับ
เจ๊แดงสั่ง
แต่แต่เอาบอกบอก FC ช่องนี้ช่องแล้วว่าท่านเดี๋ยวสิไปโทรหาแม่กุลเพิ่นว่าแม่กุลเพิ่นให้ซื้อแปดแปดเก้าผู้ใดเป็นแฟนแม่กุลนี่ คนถามหาหลายที่สุดคือแม่กุลกับคนอุบลเดี๋ยวนี้
ครับผม
อืม
อ่าคนถามหาหลายที่สุด เพราะว่าแม่กุลเพิ่นถูกสามโตทุกงวด
ค่ะ ค่ะ
งวดว่าหันเพิ่นถูกโตดอันหกเอหกสองหนึ่งหกหนึ่ง
อืม โอ้โห
ครับ
สองเพิ่นให้น่ะ
หกประตู
ครับ
เออหกประตูตัวมันว่าโอ้หนึ่งสองสองหนึ่งสิไปซื้ออีหยังเพิ่นให้หกเป็นหลักร้อย
ครับ
แต่ว่าเลขเพิ่นถูกทุกงวดถูกโต๊กทุกงวด
ครับ
โต๊ดทุกงวด
อืมแม่น
เอานับ
อืม อันนี้ซื้อทั้งหมดจักใบครับนี่
หลายอยู่
เดี๋ยวนับเบิ่งก่อนนะครับ
ของ
มันมันมีแค่นี้ศูนย์เจ็ดที่เป็น
ครับ
แมน
ชุดนั่นน่ะ
เจ๊แดงเหมาหมดแล้วครับพี่น้อง 07 นะครับผม
นอกนั้นเป็นปีกบ่เอา
แต่บ่เอา 70
สั่งใส่สั่งไว้อย่างละหาชุด
แมนมันมันมัน
ครับ
อืมบ่มีมีแต่ปีก
ครับ
ก็เลยได้สามชุดหนึ่งเดี๋ยวไปหาอีกในอำเภอ
อันนี้ย้ำเนาะ ไอ้คือหวยคนอุบลแม่นบ่ครับ
แม่นศูนย์เจ็ดบ่ให้บ่ให้กลับ
สิบเจ็ดใบเจ๊แดง
เจ็ดศูนย์ไม่ต้องไปเอานะเจ๊แดงเพิ่นว่า หาซื้อเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ดใบค่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดไว้เลย
ครับผม
สิบเจ็ดบอกมันเสร็จตัวใด
สี่ตัวนี้ นี่
สามบ่ได้สามบ่ตัวนี้
นี่ห้า
วันนี้ห้าบ่
ค่ะ
อ๋อคือเขียนสองสันนิดเดียวนี่มันสุดมันบ่ได้สุดเดียวกันตัวนี้ไหมยังบอกว่าบ่เอาปีกขี้ข้าน
บ่ บ่เอา ก็อยากให้ถือ
อืมถือมันขี้ข้านตรวจไหมหรือจะเอารถบ่เอามามาเอามาเอามาโลด
สิบเจ็ดใบ
จัดโลดครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่นะ
ท้าย 07
ค่ะ
นะครับ นี่ครับพี่น้อง
ศูนย์เจ็ดจัก
เจ๊แดงเนาะ
07 ครับผม
ใบก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าใบบ่
ค่ะ
ทั้งหมด 17บ่ครับ
เก้าอันอันร่วมสองศูนย์นั่นร่วมสอง
สิบเจ็ดใบค่ะ ที่จริงเพิ่นสั่ง
โอ้ลุ
ศูนย์
เป็นเศร้าสามสิบพุ่นแหล้วแต่ว่าไม่มีให้เพิ่นอันมีปีกอยู่นี่
ครับ
แต่ว่าเจ๊แดงเพิ่นว่ามันเป็นชุด
เอาสองศูนย์ปูสามแปดไว้
ครับ 20 กับ 07
มันก็จะขัดกับคนอื่นหน่อย แต่ว่าที่หวยผ่านๆมามีแต่เลขกัน ดังบ่เขาได้ละเนาะ <laughs> เลขคนตื่นคนมักบ่เขาได้ล่ะ
เจ๊แดงเขาบอกสองศูนย์ไว้นี่ดังแห้งนี่
ครับ
เอานี่ดิ
บอเอาเพิ่มไหมมีหกใบอันนี้
เอา
นั่นแล้ว
สองศูนย์โดยเฉพาะนี่
มันขัดกันอยู่กับศูนย์เจ็ดจ้า
เหรอ
นักศูนย์เจ็ดมันคงกว่า
เออ
อ่า
โอเค
ครับ
ศูนย์เจ็ดมันจะมั่นคงกว่า เพราะ
โอเค
ครับ
ของเราบ่เคยผิดจักเทีย
โอเค
ตรงตรงตัวเดียว
ครับ ชุดเดียวตัวเดียว
อืม
แม่น
เปิดซิงค่ะ
เก้าสี่บ่มี
มีว่า
เก้าสี่มี
ว่าสิบสอง
สี่เก้าก็มี
ตั้งคน
สิบสองไหม
สิบสองมีค่ะ
สิบสอง
เออเออสิบสอง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวสุดหนึ่ง
หนึ่งสองเอาชุดนี่
สุดหนึ่ง
อันนี้เผลอๆโชคนะคะ
เลขเส้นไสยา
ครับ
เรียนพยา
ว่าอันเบิ่งเบิ่งอีก
นะครับเซียนไสยา สื่อหนึ่งสองนะครับพี่น้อง
หาสอง
อันนี้เลขสิริมงคลแต่ว่าเอาแค่สองร้อยกับพ่อลุง
หาสองเลขคน อืม
อันนี้มันเป็นเลขฮิตมาก
เอาหาศูนย์
เออสองร้อยก็ว่าหามาอีกนะสิบสองขนาด
หนึ่ง
แต่คือบอกนะควรหาสอง
มันเรียกบนอันนี้มันเรียก
หาสองเลขบน
อันล่างบอก
ล่าง
โอ้เลขล่างหนึ่งสอง
ครับผม อ๋อของพ่อลุงหนึ่งสองเนาะล่างเนาะ
ถือกับเซียนอุบล
เออ
หนึ่งสอง
อยู่เด้
หนึ่งสองมีแต่ปลีก
เซียนอุบลบอกว่าเซียน
เดี๋ยวหลานจะเอามาให้เสี่ยวอีกจักชุด
เซียนอุบลบอกว่า ถ้ามันบ่ออกศูนย์เจ็ดอ่ะนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เดี๋ยวสิไปเอามาให้ เสี่ยวอีกจักใบเป็นชุดนี่ แต่ว่าปีกมันมีทั้งเบิดหาใบเพราะลุงเอาเบิดบ่เอาน้ำหลานเบิดบ่
อันนี้คนอุบล
เดี๋ยวนะนับเบิ่งอีกนะ
เดี๋ยวนะ
อยู่ไหนมีสอง
สองสามสี่
พอดีเป็นเศษหาใบเพราะว่ากองหนึ่งพอดี
เอาเอาเอามาสามใบ
นี่เด้มีแล้วนี่อันพ่อลุง
เอาเอามาสามใบให้มันเป็นห้าร้อย
อ่ะ
เซียนไชยาสี่หนึ่งสอง
ค่ะ เรียนสยาแล้วนั่นแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิเอิ้นคนอุบลให้เบิ่ง
อันนี้ ตับเดียวสิเลขนี่พ่อลุง
นี่นี่นี่บน
รวยเฮงค่ะ กลับนะบ่มีครูอยู่ครู
ใช่ครับ
บ่
อยู่
หนึ่งสองถือถือ
บ่กลับ
หาสองมีดิ
เลขคนอุบลนี่ให้สิ
เปิดจริง
ครับ
บอกไว้
บ่เอา
โอเคขอบคุณ
ก่อน
หาสอง
ค่ะ
เออ
ว่าหนึ่งสอง
นี่
เอา
ศูนย์สองถือหมดตัวครับนี่เขา
มันก็จำใส่
แมนแมน
หมดตัวนี่
นี่ไว้ เดี๋ยวขอเงี้ยให้ดอก
นี่
อ่า
สูตร อันนี้สูตรสองสูตรสองอันนี้สูตรหนึ่ง
ครับ
สูตรหนึ่งล่างตัวเดียวฟันธงนี่
ครับ
งวดก่อนนี่
รวยๆเฮงค่ะ
นี่
ครับ
งวดว่าหันนั่นดิ
อันนี้ ถ้ามันไม่ออกสูตรหนึ่งมันจะออกสูตรสองทันที
ดอน งวดว่าหันที่หกหนึ่งนั่นเรียกเครื่องวิ่งเขากันว่าทั้งหกหนึ่งทั้ง
สูตรสองมีสองสี่สี่สองแล้วก็มีเก้าสี่
โอ
หก
หนึ่งสองเซียนชัยยา
้
ว้ายสนุกเงียบหลาย
อันนี้สิให้เบิ่งตัวเก่ามันเลยอันเก่ามันเลย
เอาใจนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอุดหนุนลูกหลาน
เก่านี่คนอุบลนี่เห็นบ่
อันนี้ตัวเก่าบ่ครับ
อุดหนุนคือเก่าหันลาครับมีตัวมักหั่น
นี่อันเก่านี่ นี่
ถ้ามันมีตัวมักเดี๋ยวจะว่า
นี่เลนี่เลขบนเพิ่นเพิ่น
คุณลุงเหรอว่าให้กำลังใจลูกหลานมาขายเนาะ
เพิ่นวิ่งถูกเด้
ครับถูก
วิ่ง
เอา
วิ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ
ดีดี
วิ่งถูกวิ่งหนึ่ง
ครับ
กันไปบ้านดงบงคือกันด้วยกับเราคือพ่อลุงนี่ล่ะพวกพ่อลุงบุญกันเลย
เออ จับคู่ นี่ไงล่างสูตรหนึ่งอ่ะ
ครับ
หกเก้าฟันธง
แล้วว่าบ่อุดหนุนลูกหลานอยู่อุดหนุนไผแล้ววะ
ครับ
บัดนี้สูตรสอง
ว่ามีตัวมัก
ทุก
เออ
ทุกเทียเพิ่นบอกว่า สูตรหนึ่งกับสูตรสองมันสิตรงกันตลอด มีงวดบางหนึ่งมันบ่ตรงกัน เพิ่นว่า ถ้ามันไม่ออกสูตรหนึ่งเนี่ย มันสิออกสูตรสองทันทีคือสี่สองสองสี่นี่
ครับ
นี่เพิ่นว่านะจับคู่
อืม ครับ
บัดงวดนี้คือกันงวดนี้ศูนย์เจ็ดฟันธงถ้างวดนี้ก็บ่ตรงกันอีกเด้
จักไล่แล้วบัดนี้เนาะ สามสิบ
ครับ
ถ้ามันบ่ออกสูตรหนึ่งนี่ มันสิออกสูตรสองทันทีนี่นี่สิออกสูตรสองตัวเด่นก็สี่สองสองสี่กับเก้าสี่เก้าสอง
อ๋อครับ ครับ
อืมศูนย์สองหนึ่งสองถือเรียกเส้นชายาสี่วังหนึ่งนั่นเลย
ครับ
อืมนี่ สถิติถูกมาสิบแปดงวดนะ
สูตรหนึ่งนี่บ่ครับ
อ่ะ แม่นสูตรหนึ่งกับสูตรสองเพราะว่าสูตรหนึ่งกับสูตรสองมันสิตรงกันทุกงวดทุกงวด
อืม ครับ
มีงวดบางหนึ่งมันบ่ตรงกันกับงวดนี้นะบ่ตรงกัน
ครับ
อ่า
อ๋อครับผม
เพิ่นว่านี่ ถ้ามันบ่ออกสูตรหนึ่งมันสิมาออกสูตรสองทันทีแต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้สูตรหนึ่งนี่ อาจสิแล่นขึ้น สูตรสองนี่อาจสิแล่นขึ้นบนเลย
ครับ
อาจสิแล่นขึ้นบน
ครับ
เดี๋ยวแม่ป้าสิโทรหาเพิ่นอัดคลิป
ครับ
นั่นล่ะ
สรุปก็คืออันนี้หวยคนอุบลเนาะครับเนาะ
เพราะว่า คนอุบลแม่นเพิ่นซื้อซื้อลอตเตอรี่
หวยคนอุบลนะครับพี่น้อง เนี่ยครับซื้อเรียบร้อยแล้ว
บอก FC ดอลลาร์ผู้เดียว
นะครับ
ของเจ๊แดงว่าท่านลงคลิป
ตอนนี้ ครับตอนนี้ลงในช่องดอลลาร์ก่อนนะครับผม
ไปแล้ว อ่าศูนย์เจ็ดเพิ่นให้ว่าเจ็ดศูนย์บ่ต้องซื้อเจ๊แดงซื้อศูนย์เจ็ด
ซื้อศูนย์เจ็ดตัวเดียวนะครับ
อันนี้อันนี้ห้าห้าใบ อันนี้สี่ใบ
อันนี้หวยคนอุบล
เป็นเก้าใบเก้าใบแล้ว
เจ็ดใบคนนี้น่ะ
บ่อันนี้
เฉพาะ
พูดถึงเฉพาะศูนย์เจ็ด
เจ็ดเฉพาะศูนย์เจ็ดนะครับ
โอ้
ครับผม
สร้างแตะมือเลขเนาะ
อ๋อนะครับผมได้ฟังจากปากเจ๊แดงแล้วนะครับหวยคนอุบลเนาะพี่น้องเนาะ
รวยรวย เดี๋ยวสิโทรหา
นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดี ถูกหวยรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันไหมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีคร
เจ๊แดงจะเอาอีกจักชุดศูนย์เจ็ด
ับ
อิหยัง